สาวสายฝอมือใหม่แชทกับฝรั่งยังไงไม่โดนหลอกนะคะพี่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน topic วันนี้สำคัญเลยนะคะสำหรับสาวๆสายฝอมือใหม่แชทกับฝรั่งยังไงไม่โดนหลอกนะคะสาวหลายๆคนนะคะที่เข้ามาเดินทางสายฝออยากจะเจอฝรั่งที่รักที่จริงใจอยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างอนาคตนะคะแต่วันนี้ค่ะสิ่งที่ทุกคนโดยเฉพาะคุณเป็นสาวสายฝอมือใหม่จะต้องรู้แชทกับฝรั่งยังไงไม่ให้โดนหลอกนะคะข้อแรกค่ะคุณอย่าโลภเพราะความโลภเป็นสิ่งเดียวเลยที่ทำให้สาวๆทุกคนโดนหลอกนะคะโลภยังไงนะคะสาวๆที่โดนหลอกโดนฝรั่งหลอกเงินทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ มาจากความโลภทั้งนั้นโลภอยากได้สิ่งของที่เขาส่งมาให้ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรไม่ว่าจะเป็นเงินกระเป๋ากุชชี่นาฬิกาโรเล็กซ์นะคะสิ่งของพวกนี้แหละค่ะที่เขานำมาหลอกล่อคุณ ไม่มีฝรั่งคนไหนนะคะที่เขาจะส่งสิ่งของนี้มาให้คุณทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงกันนะคะทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงยังไม่เคยได้พูดคุยวิดีโอคอลแบบที่ Pimkwan นั่งพูดคุยกับคุณอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะเชื่อไหมคะว่าฝรั่งที่หลอกคุณเนี่ย pattern จะมาอย่างเดียวเลยนั่นก็คือการมาหลอกให้คุณรักหลอกให้คุณคิดว่าตัวเองโชคดีตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตัวเองได้เป็นเจ้าหญิงเจอเจ้าชายได้เจอมหาเศรษฐีที่เขาจริงเขาจะส่งเงินมาให้คุณมากมายเขาจะส่งเพชรส่งทองมาให้คุณและสุดท้ายคุณก็จะโดนเขาหลอกเพราะความโลภนะคะข้อที่สองค่ะอย่ากลัวอย่ากลัวในที่นี้หมายความว่าอย่ากลัวการขอวิดีโอคอลวิดีโอคอลยังไงให้ได้เห็นโบกไม้โบกมือและพูดคุยกันอย่างนี้นะคะแบบที่ Pimkwan นั่งพูดกับคุณในขณะนี้นะคะไม่ใช่วิดีโอที่มองเห็นหน้าแวบๆหรือปากกับตาเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคุณเลยไม่ได้มองหน้าคุณเลยไม่ได้หมายความว่าเขาอัดวิดีโอตัดต่อวิดีโอไว้หลอกคุณเวลาที่คุณขอวิดีโอคอลนะคะที่สามค่ะอย่าโลกสวยเกินฝรั่งที่คุณแชทอยู่ด้วยโดยเฉพาะเวลาที่คุยกับฝรั่งนะคะมันจะมีโปรแกรมที่แปลจากภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยนะคะแล้วเขาก็จะคุยกับคุณตลอดทั้งวันว่างมากเขาก็จะเป่าหูคุณด้วยถ้อยคำหวานๆ Dear my love darling my dear ซึ่งคุณแปลเป็นภาษาไทยที่รัก honey รักสุดใจรักคุณคนเดียวขอคุณแต่งงานขอคุณจดทะเบียนสมรสกันผ่านทางโลกออนไลน์ถ้าคุณโลกสวยแล้วก็เชื่อในคำพูดของเขานะคะถ้าคุณเชื่อในคำพูดของเขาสุดท้ายคุณกลายเป็นเหยื่อนะคะที่สี่ค่ะอย่าหูเบาเกินอย่าเชื่อในถ้อยคำการบอกรักกันง่ายๆหลายๆคนนะคะเจอฝรั่งที่เป็น scam ชอบให้โชว์ให้แก้ผ้าโชว์ให้อาบน้ำโชว์ make love กันทางออนไลน์นี่แหละสาวๆหลายๆคนนะคะคุณสวยคุณหุ่นดีเขาส่งเงินมา support คุณแล้วคุณก็เชื่อว่าเขารักคุณจริงพฤติกรรมแบบนี้นะคะบอกไว้เลยว่ามันเป็นอันตรายมากต่อสาวๆนะคะและเสียเวลามากสำหรับสาวๆที่อยากจะเจอคนที่จริงใจ ฝรั่งพวกนี้เรียกว่า scam นะเขาต้องการแค่บำบัดความใคร่เห็นคุณเป็นเพียงแค่ที่ระบายอารมณ์ทางเพศนะคะ ข้อที่ ห้า อย่ารับ add ฝรั่งหรือว่าหนุ่มต่างชาติที่เป็นแปลกหน้าโปรไฟล์แปลกๆเข้ามาใน Facebook นะคะทุกวันนี้นะคะมี add เข้ามาเป็นเพื่อนใน Facebook เยอะมากนะคะ สาวๆก็ระวังนะคะ อย่ารับ add คนแปลกหน้า หรือว่าถ้าคุยกันก็ต้องขอเปิดกล้องวิดีโอคอลเช็คความชัวร์นะคะ ถ้าเขามีเหตุผลที่ไม่สามารถที่จะเปิดให้คุณดูได้ ไม่ว่าเหตุผลนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ อยากให้คุณนะคะเสียเวลาด้วยเลย เพราะนั่นนั่นเป็นแค่สแกมเมอร์นะคะ ห้า ข้อที่เล่าให้ฟังนะคะ สาวๆ โดยเฉพาะสาวๆสายฝอมือใหม่นะ ถ้าคุณทำตาม ห้า ข้อที่เล่ามาเนี่ยแน่นอนว่าคุณแชทอย่างปลอดภัยแน่นอน ที่จริงนะคะ การคุยกับฝรั่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ขอให้เรารู้ว่าที่เราคุยอยู่เนี่ยเป็นตัวจริงนะคะ เราก็พยายามทำความรู้จักนะคะ แชทฝึกพูดฝึกภาษา เปิดกล้องวิดีโอคอลคุยกัน คนที่ไม่เก่งภาษาก็กลัวว่าจะคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องนะคะ เราใช้คำง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วบอกเขาไปเลยว่าถ้าคุณไม่เข้าใจนะ คุณก็บอกเขาว่า my English is not great but I want to talk to you can you please use a simple language and speak slowly หรือไม่ก็ slowly please ถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เขาพูดเร็วไปนะคะ ฝรั่งเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าภาษาอังกฤษของคุณจะเป๊ะเวอร์นะคะ สาวๆสายฝอมือใหม่นะคะ Pimkwan มีแฟนเพจมาดามพิมพ์ Pimkwan ผู้แขวงในนั้นจะมีข้อมูลสาระดีๆ ที่มีโปรไฟล์ฟรี มีประโยคคำถามใช้พูดคุยกับหนุ่มฝรั่งนะคะ ที่จะ copy ไปใช้ได้เลยนะคะนี่ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามไปก่อน สวัสดีค่ะ